ไขมันและน้ำมันในชีวิตประจำวัน พบได้ในอาหารส่วนใหญ่ที่ทานเข้าไป เช่นไก่ทอดผัดผักขนมเค้กและเครื่องดื่มผสมครีมเทียม นะจ๊ะ ไขมันและน้ำมันมีข้อดีข้อเสีย ควรเลือกทานกันให้เหมาะสม เป็นอาหารให้พลังงาน พบมากในจำพวกน้ำมันพืช จัดเป็นสารในกลุ่มไตรกลีเซอไรด์ที่มีโครงสร้างประกอบมาจากกลีเซอรอลและกรดไขมัน กรดไขมันที่แตกต่างกันมีสองประเภท ถ้ามีพันธะคู่เป็นไขมันไม่อิ่มตัว แต่ถ้ามีพันธะเดี่ยวเป็นไขมันอิ่มตัวเข้าใจไหมเนี่ย เธอจ๋า โดยกรดไขมันไม่อิ่มตัวมีจุดหลอมเหลวต่ำกว่าอุณหภูมิห้อง ส่วนกรดไขมันอิ่มตัว มีจุดหลอมเหลวสูงกว่าอุณหภูมิห้อง อยากบอกเธอสักครั้ง เปิดทบทวนก่อนนอน อย่าเพิ่งปิดได้ไหมรอฟังกันไปก่อน โอ้โอ้ เอาไงกันดีกับวิชานี้ เกรดสี่สักตัวน่าจะมีไหม ครูทำให้หนูนั้นต้องกลุ้มใจตกเต็มเต็มพูดตรงๆ ใจมันตะโกนบอกอ่านมาดี พอเจอข้อสอบได้แต่นั่งงง ทำอะไรไม่ได้นอกจากต้องปลงงงทุกข้อจริงๆเป็นอาหารให้พลังงาน ช่วยให้ร่างกายของเราอบอุ่น และจำเป็นสำหรับการละลายและการดูดซึมวิตามินบางชนิดนะเธอเข้าใจไหม
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราอยู่ที่โรงเรียนวีระวิทยาคมนะคะวันนี้นะคะก็ทำ
ไม่มีฟิลเตอร์รู้สึกเป็นคนละคน
ปัดหน้ามาก็ได้ อย่างนี้ก็ได้น้องเอง
ไม่ใช่ไม่ใช่
กายคนสวยเออเอเนอร์จีเอามาทุก โคตรเท่เลยย่ะ
ตรงนี้เหรอ
ตืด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 โอเค ตกเต็มๆทำไงตกเต็มๆแล้วแต่ตกลงไปเลย
พวกเขาต้องตกไหม
ที่ทำอย่างนี้เขาจะตก
พวกเขาไม่ตกไงพวกเขาไม่ตก
เอออุ้ยเขาไม่ตก
ไอ้ตกเต็มเต็มเขาแบบ
มึงว่าเองเราโพท่าเราโพท่า
ขนาดขวา มือผม
เหมือนเรา แต่ทำบ้างเหรออ๋อแทยอนสู้ได้
สู้เรากาสู้เรา แพ้ไปแพ้เดินไปไปเร็ว
ถ่าย เอ็ม วี เพลง
เพลง
มีชื่อเพลงไหมแพ้ทางเวอร์ชั่นไขมัน
อย่าเอาทางนี้ค่ะมันมันย้อนแสงค่ะไม่มีเดี๋ยวทางนี้ค่ะ
เฮ้ยอันนี้ก็ย้อนแสง ย้อนแสง
โอ้หน้ามันมากเลยเอง ไปค่ะไปค่ะไปค่ะ
อยากฟังเรื่องนี้นะ
เราจะสังเกตได้ว่ามีแป้งกับผ้าสามสีนะคะอยู่ตรงก้นลีลาวดีนะคะ ซึ่ง
ขอถามหน่อยค่ะตอนนี้ข่าวลุงพลเป็นยังไงบ้าง
โอ้ยเยอะพอเลย
ลุงพล
เออทำแบบมาร์กอ่ะเออเออ เร็วดี โอเคโอเค เจ๋ง เออ
ชนกันเอามือชนกันหน่อยสิ
เจ๋งยิ้มหน่อย ยิ้มแบบมีความสุขมากๆ เดี๋ยวดูก่อนลองลองลองแพ้ทางให้ฟังหน่อย เหมือนคลิปนั้นไง เจ๋งแล้ว นี่ไอ้กี้มาแล้วอ่ะ เดี๋ยวได้คนไปก่อนเอาเลยเอาใหม่พร้อมกันพร้อมกัน พร้อมกันนะ เอาใหม่หนึ่งสองสาม
เออเออหนึ่งสองสาม ตืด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 
เอาไงกันดีกับวิชานี้ เทสีสักตัวน่าจะมีไหม ครูทำให้หนูนั้นต้องกลุ้มใจตกเต็มเต็มพูดตรงๆ ใจมันตะโกนบอกอ่านมาดี